กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ความจริงวันนี้ผมเตรียมเรื่องไว้หลายเรื่องมากนะครับ อย่างเช่น คงจะเบื่อเรื่องผีกันแล้วเนาะ ลงแค่วันศุกร์ดีไหม หรือลงวันอังคารด้วย มีเรื่องแปลกๆนะครับหนึ่งละ เรื่องที่สองก็คือ เหมือนว่าจะตัดต่อแต่ไม่ใช่อ่าอย่างเช่นอ๋ออันนี้ผมเคยให้ดูแล้วนี่นะ อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ อืมงงไหม ความจริงคือเขาถ่ายอยู่บนยอดตึกนะครับที่มีน้ำขัง มันก็เลยดูงงๆแบบนี้เหมือนจะตัดต่อแต่ก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้เล่นมุมกล้อง แต่นะมันหลายๆอย่างหลายๆอันมันคล้ายๆกับว่าเหมือนเคยดูแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูคลิปที่เขา บอกว่าอธิบายไม่ได้ แล้วผมจะอธิบายได้ไหมไป เอเลี่ยน ช่วงนี้ข่าวเอเลี่ยนกำลังมาเนี่ยเอเลี่ยน เอเลี่ยนปูนปัสเตอร์ เอ <laughs> เลี่ยนเลยผมว่าเหมือนปูนปัสเตอร์เลยอะ โอเคปิดเสียงไว้ก่อน อืม ถ้าดูแบบไม่คิดอะไรผมคิดว่าน่ามา จะมาจากหนังสักเรื่องนะท่านผู้ชมคิดยังไง เอเลี่ยนมีจริงไหม รับรองถ้ามีคำถามนี้นะครับ ในคอมเมนต์เถียงกันแน่เลย Sharp Shifting Cat คืออะไรเอ่ย อืมแมวมีเงา ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนี่ แมวมีเงาเข้าไปในรถ แล้วก็อาจจะวิ่งเหยียบสิ่งของที่อยู่ใต้ท้องรถให้กระเด็นออกมา เพื่อความแน่ใจ อืม น่าจะใช่ใครคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เอ่อถ้าเป็น X นี้ต้องเรียกว่า X ใช่ไหมเรียก Twitter ไม่ได้ใช่ไหม ไอ้แนวนี้น่าจะเยอะนะเงี้ย ถ้าแนวดาวหางนี่หรือ ยู เอฟ โอ ผมขอผ่านได้หรือเปล่า ผมว่ามัน เท่าที่ทำรายการมาผมไม่เห็นอะไรแบบว่าที่คิดว่ามันเป็นจริงได้เลย เพราะอะไร เพราะ X นี้มันคือมันอธิบายไม่ได้ <laughs> ปลาหน้าคน อันนี้น่ากลัวโอเค เอ่อ อาจจะด้วยมุมกล้องด้วยแหละนะครับ มันทำ ก็เลยเหมือนกับว่าปลามันเหมือนหน้าคนความจริงไม่น่าใช่นะตรงลูกตามันน่าจะเป็นลายมากกว่าอืม แล้วปลาหลายชนิดมีฟันเหมือนคนครับไม่เหมือนต้องบอกไม่เหมือนสิคล้าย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  แต่อันนี้ผมเห็นแล้วขนลุกอะ มันจะมีบอสตัวหนึ่งในเกมคอนท่า ภาคหนึ่งในเพย์สอง อันนั้นอะปลาหน้าคนของแท้ รู้สึกว่าโลกเราจะให้กำเนิดแมลงตัวใหม่เหรอ
What the fuck?
แมลงเหรอ
Bro, what?
What are you?
เฮ้ย
What the fuck?
น่าจะเป็นบุ้งเป็นหนอนบางชนิดที่มีขนนะครับอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมเชื่อว่าในคอมเมนต์น่าจะมีคนรู้ หนอนที่มีขนเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ก็ยังไม่เหมือนกับที่เราเจอตะกี้อันนี้มันบุ้งขนทำอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงอ่าฮะ ขนกระสุนหนอนมีพิษร้ายแรงที่สุดในอเมริกาเหนือโอเคมันคือตัวนี้โอเคขนกระสุนเจ็บปวดไปถึงกระดูก อือหือโดนแล้วเป็นแบบนี้เลยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีหนอนแบบนี้ด้วย ซากปลาซักเกอร์แห้งๆนะครับ ลูกตาก็ไม่มีแล้วน่าจะ ข้างในน่าจะเน่าหมดแล้วอะ โอเคเหมือนตัวเบาๆด้วย แล้วก็กรอบแล้วหักออกได้ เอ๊ะเอ้ย มันมีชีวิตอยู่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้อยู่ว่ามันทนถึกนะครับแต่ มันไม่หายใจ มันจำศีล ได้เหรอ ใครเคยเลี้ยงปลาซักเกอร์นะครับ คอมเมนต์ไว้เป็นความรู้ทีอันนี้อยากรู้ มันจำศีลอยู่ในดิน ได้เป็นเวลานานหรือเปล่า แล้วพอได้น้ำ กลับคืนมามีชีวิต อืม ได้ป่าวะ ไม่แน่นะ เพราะปลาช่อนทำได้ ซักเกอร์ก็น่าจะทำได้เหมือนกันปกติทำคลิปผีเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรู้เซ็นเซอร์มันหลอนแต่บังเอิญไปหลอนอยู่ อยู่ในสุสาน อืม อันนี้น่าจะเป็น ผนังถ้ำหรือผนังหิน ที่มันบังเอิญมีรูปเหมือนหน้าคน หรือเปล่า หรือว่ามีตัวอะไรอยู่ในนั้น ผมว่าเป็นลวดลายผนังถ้ำผนังหิน เดี๋ยวนะ X นี้มัน unexplained นะครับไม่ใช่ unexpected <laughs> อันนี้ unexplained โอ้ ยู เอฟ โอ อีกแล้วอ่าผมให้ดูสักนิดสักหน่อย
Aircraft is lower state. Three six six lower three four one. Okay, three six six, you will follow five seven zero.
อืม ค่อนข้างบินเร็วแล้ว ก็หันหัว
Your signal Charlie, follow your uh, interval.
เร็ว ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นของจริงหรือเปล่า อืม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ เพราะมันเป็น X unexplained ตัดต่อไหม ผมว่าของที่เราเห็นในโลกอินเทอร์เน็ต ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของปลอมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เถียงกันอีกคอยดูดิ อ่าฮะ อ่า ใครมีข้อมูลสำหรับเจ้านี่บ้าง แตงโมเหรอ หรือแตงไทย แตงโมที่มีใคร อ่า ซนนะครับ มาแกะสลักเอาไว้หรือเปล่า โอ้ เพลงนี้อีกแล้ว โอเค ไม่น่าจะติดเลยนะเพลงนี้ อืม ไม่ใช่ เอา เอา ไม่ใช่แตงโมแล้ว ไม่ใช่แตงอะไรสักอย่างด้วย กะโหลกเหรออืม ผมว่าเป็นของที่คนทำขึ้นแหละ ถ้า โอ้ย มันขัดแย้งกันไปหมดในหัวเนี่ย โอ้ ชื่อคลิปเหรอ ผมยังไม่คิดชื่อคลิปเลยนะเนี่ย ยิ่งทำยิ่งปวดหัวเหรอ หรือยังไงดี โอ้ นกใช่ไหม
Este el fin del mundo?
อ่ะ ผมรู้ละ เอ่อ อันนี้ผมพูด พูดมั่ว เลย
El fin del mundo?
ไม่เกี่ยวกับข้อเท็จจริง <laughs> เห็นบ้านหลังนั้นไหม บ้านแฮร์รี่ <laughs> ด็อกเตอร์สเต็งไล่คาถาพลาดอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมออกนอก ออกนอกเรียนไปทีนึงแล้วมัน มัน มันออกยาวๆเลยวะเนี่ย จะได้ยินเพลงนี้บ่อยมาก อืม ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ ดูจาก รอยหยักของน้ำเนี่ย มันก็น่าจะลอยสูงอยู่ ก็ก้อนเมฆกันแหละ ที่ลอยต่ำผิดปกติ อืม ให้สังเกตที่ตัวนี้ ไม่ต้องสังเกตตัวนี้ เพราะตัวนี้น่ากลัวกว่าเยอะ อืม อืม ไม่มีถ่านไม่พอนะครับ ยังตัดสายไฟด้วย จากรางถ่านเข้าไปในเครื่อง แต่มันก็ยังขยับ แต่เขาเขาคิดว่า อีตัวเนี้ยเป็นคนทำให้มันขยับ อ้าว ผมอธิบายได้ฮะ แต่มันขยับได้ยังไงวะ โอ้ รู้สึกว่าจะมีแต่อันเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อืม มีคลิปผีละ คลิปตลกก็มีละ คราวนี้คลิปงงๆเหรอ แล้วเจอกันใหม่บ้านหน้าบาย สวัสดีครับ เย้